สวัสดีครับพี่น้อง วังกระโดนห้วยคล้าครับ วันนี้พาพี่น้องลงทุ่งนาคือเก่าแล้วครับ ยามตุ้มปลาไหลครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ลองเบิ่ง วันนี้ผมใส่เลาะสาไปเลยครับ เพราะว่าน้ำมันลงแฮงครับ นี่ครับ ใส่ในสานี่ครับ ใส่ไปเลาะสานี่ครับผม ส่วนมากสิใส่เลาะสาครับมื้อนี้ น้ำลงแฮงครับ บ่มีหม่องใส่แล้วครับ ทุ่งนาครับ ไปพี่น้อง ติดตามกันไหม หลังแรกนี่พี่น้องเอ้ย ปลาบ่อน ปลาเลยพี่น้องในสา โอ้ ปลาหลายแฮงครับ เริ่มได้ใส่ในสาพุ่นเนาะครับ ใส่เลาะทุ่งนาครับ เลาะสา ก็ใส่ในสาเพิ่น ย้านเจ้าของเพิ่นว่าเอา หาใส่เลาะทุ่งนาเอาครับ หลังแรกพี่น้อง มีโตบ่ เออ ฟ้าวพี่น้อง แรกก็ฟ้าวเลย ให้พี่น้องเบิ่งหลังที่สองกัน หลังแรกฟ้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ใส่ในทุ่งนาเลยพี่น้อง โอ้ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ส่ำหมากคูน ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ส่ำหมากคูนนี่ละ มาได้ทางใดบ่นี่ นี่พี่น้อง ส่ำหมากคูนอยู่ ไปต่อพี่น้อง ประมาณสองหลังได้มาตัวหนึ่งครับ ส่ำหมากคูนอยู่ เอียงสิถืกบ่น้อพี่น้องเอ้ย โอ้ มีอยู่พี่น้อง ป๊าด ใส่ตั้งหลายมื้อพี่น้อง สองมื้อกว่าสิเข้าพี่น้อง ถืกอยู่พี่น้องตัวหนึ่งครับ ใหญ่อยู่ครับ งามๆเลยครับ ใส่งามเลย ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มันบ่กินเหยื่อง่ายๆครับพี่น้อง อากาศมันหนาวบ่ นี่ครับพี่น้อง แต่ตัวหนึ่งพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง มาเบิ่งตุ้มสูงครับ ใส่น้ำเลิก เป็นจั่งใด โอ้ย เอาหาเครื่องมาปงใหม่พี่น้อง เกือบล้ม ตุ้มสูงครับ ใส่น้ำเลิกครับ อุ๊ย ตัวนี้พี่น้อง เหลืองอุ้ยเลย อุ้ย งามอยู่พี่น้อง เหลืองอุ้ยเลยครับเนี่ย นะครับ เหลืองอุ้ยเลยพี่น้อง งาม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  ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ ว้าว ใหญ่ๆๆ พี่น้อง ยกบ่ได้ ยกเอียงบ่ได้ครับพี่น้อง มันเอียงแล้วมันหนัก ตุ่มมันสูง มันพับครับ เห็นบ่พี่น้อง งามอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง เอาตัวหนึ่งพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เดี๋ยวมาสี่หลังได้มาสามตัวพี่น้อง โอ้ เบิ่งในสาพี่น้อง ใส่บ่ได้ครับ ปลาเขา เขาบ่ได้เกี่ยวออก ใส่ในสาแทน มีแต้มมีโตบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่มีพี่น้อง ฟ้าวฟ้าว ไปต่อพี่น้อง โอ้ ยามมาห้าหลังได้สามโตพี่น้อง ถืกแต่ในทุ่งนาครับ ในสาบ่ถืกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาไหลบ่ทันลงสาพี่น้อง ทุ่งนาก็ใส่บ่ได้ครับ ขุดบ่ไหวครับ น้ำลงแฮง ขุดก็ต้องขุดเป็นศอกครับพี่น้อง โอ้ บ่ไหวดอกครับ เมื่อย โอ้ พี่น้อง ป๊าด ยักษ์ใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย สองตัวพี่น้อง ป๊าด ฟุกเด้อพี่น้องเอ้ย เท่เลย ตาย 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 ว่าแต่สิบ่มีพี่น้องเอ้ย ยักษ์ใหญ่เลยครับ โอ้ ตัวนี้เกินครึ่งโลพี่น้อง ยกบ่ได้เลยพี่น้อง ยกตุ่ม พูด ข้อตุ่มหักเลยพี่น้องนะ ยกบ่ได้ครับพี่น้อง ต้องจับแบบนี้ครับพี่น้อง จับแบบนี้ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่เด้พี่น้อง โอ้ เกินครึ่งโลครับตัวนี้ รับรองเลย เกือบโลแล้วครับ เห็นบ่ล่ะครับพี่น้อง โอ้ย อันยกก็ยกบ่ได้ ยกเอียงก็เอียงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตุ่มบุบเลย เอียง โอ้ย ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สองตัวอีกต่างหาก ตัวหนึ่งนี่ซ้ำ ตัวหนึ่งใหญ่กว่าหมากคูณหน่อยหนึ่งครับ แต่ตัวหนึ่งบิ๊กเลยครับ พี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ย เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มาก็มาสาย ลืมกล้องครับพี่น้อง มาฮอดหมายลืมกล้อง กลับไปเอากล้องอีก ได้สองตัวพี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง ใหญ่คักเลยตัวนี้ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง หมานหมานหมานครับ พี่น้อง หกหลัง ได้มาห้าโตพี่น้อง โอ้ เกือบ 2 โลเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่บิ๊กๆ เลยสองตัวครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ถุงก็มั่วๆ พี่น้องเอ้ย ไปต่อพี่น้อง ยังไม่ทันจบครับ พี่น้อง ต่อหลังที่ 7 เลยพี่น้อง เบิ่งหลังที่ 7 พี่น้อง โอ้ย ขี้ดินทรายครับพี่น้อง มันสิมีโตบ่ ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ย้อนแสงพี่น้อง เห็นบ่น้อยเนาะ โอ้ย อาจสิย้อนแสงบ่เห็นเด้อว่าหั่นพี่น้องเอ้ย สิมีจุดมั่วเด้อพี่น้องเอ้ย สองตัวงามเลยพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่งามเลยพี่น้อง สองตัว โอ้ สานี่จาบแฮงพี่น้องเอ้ย ผักกระเฉงน้ำมันหลายเด้อล่ะ ไปต่อพี่น้อง สานี่ผักกระเฉงน้ำเต็มเลยครับ หนาปึดเลย นี่ครับพี่น้อง ผมใส่ไปสามหลัง ยามมาสองหลัง ได้มาสี่โตพี่น้อง เบิ่งหลังที่ 8 ครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วครับ จบแล้วครับหลังนี้ ปิดทริปครับ มื้อใหม่ว่ากันใหม่ครับพี่น้อง มีโตบ่ เอ้ย ว้าวพี่น้อง ปลาไหลมันอยู่ทางผักกระเฉงพุ้นครับพี่น้อง ซ้ำในห้วยเลยครับพี่น้อง อาศัยในผักกระเฉง นี่ครับ แตนๆ บ่เข้ามาเลยครับพี่น้อง มันอยู่ในผักกระเฉงพู้นครับ ทางพู้น ผักกระเฉงนี่ครับ ผักกระเฉงหลายๆ พี่น้อง หนาปึ๊ดเลยครับเนี่ย สานี่ สามหลังได้มาสี่โตครับพี่น้อง สานี่ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย เขาบ่ต้องเกี่ยวเขาออก 2 โลอัพเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่บักใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง นี่ ใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ทั้งเบิด ได้มาแปดหลังได้มาเจ็ดโตครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้ออื่นอาจสิลงไปห้วยพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม่องใส่แล้วครับ ไอ้พี่ก็น้ำบกเบิดครับพี่น้อง ใส่บ่ได้ครับ ต้องหาใส่ในสา ในสาก็บางสาก็ถืก บางสาก็บ่ถืกครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ